ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเสาร์วันหยุดครับพี่น้องเสาร์วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ มื้อนี้มานั่งเฝ้าวัวกับพี่น้อง งัวนั่งโบสนะครับมีอาการมาแต่มื้อวานนี่นะครับ ครบรอบ จะออกลูกครับพี่น้อง ครบรอบวันที่สิบเอ็ด ครับ สิบเอ็ดธันวา เรื่องอาการแล้วนะครับ คาดว่าจะเป็นมื้อนี้แหละพี่น้อง ตรงกับมือ วันเวลาเลยนะครับตามไล เดือนไลวันไลเดือนในการมีทองนะครับ เก้าเดือน เมื่อคืนนี้ก็ลงมา จอบอยู่สองเถื่อนะครับ แล้วก็เงื่องหางอยู่ ตลอดนะครับลุกลุกเอ่อทั้งลุกทั้งนอนทั้ง ยางอ้อมไปวนไปวนมานะครับ อ่ายานออกช่วงกลางคืนนะครับ พอดีก็ยาวมาหอดช่วงเสาร์นะครับมื้อนี้ก็คาดว่ามื้อนี้แน่นอนนะครับบ่ถึง บ่โดนดอกนะครับพี่น้อง เอาออกอีดาออกงามๆดีๆงามๆไม่รู้ว่าจะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่นะครับสำหรับนางโบทนะครับซื้อมา พร้อมกับลูกนะครับลูกติดแม่น้ำเป็นลูกสาวนะครับส่วนลูกสาวก็ ผสมเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอลุ้นว่าจะติดว่าเป็นผสมครั้งที่สองนะครับโบทสาวเป็นอย่างอีกแล้วนี่กันเลย โอ้ยสิออกน้ำเขาตีนี่อันนี้ก็มีทองแล้วครับนี่เดือนกว่าแล้วนี่อ้วนตึงเนี่ยอย่าไปไก่เขาเด้ออย่าไปไก่เขาเด้อเขาติด ส้นเดี๋ยวเด้ ครับออกมาดีหลาดออกมาดีๆงัวไทยกลางครับพี่น้อง อ่าออกแทนแน่นอนรุ่นครับวันนี้จะได้ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ นางนวลออกไปแล้ววันที่สามสิบธันวานะครับได้ตัวผู้นะครับ สำหรับแม่โบทนี่นะครับผสมผสมตัว ผสมตัวนะครับ ผสมตัว เป็นพอพันตัวบ่ได้ผสมหลอดนะครับ รอลุ้นครับรอลุ้น อ้วนตึงเนี่ยเขาไปใกล้เขาเลยอ้วนตึง ลูกมันบ่ว่างเตะ
กำลัง ว่าง
บ่ลุงแหล่พูดนั้นเพิ่นบ่ว่างเลย
ว่างกันนั่นอยู่เดี๋ยวก็จังเลยว่าลุงแหละ
เออก็เรียกกันก่อน เดี๋ยวน้ำมันออกกันก็น้ำผมงานมันออกกัน
คันไฟโทษแต่เจ้าเจ้านั่นไม่ได้ว่าซั่นดอกเพราะว่างัวกำลังเก็บท้องกัน เอานอนลูกนอนนอนนอน
นอนลูกเร็วเร็วนอนเร็วนะครับบ่เกิน สามโมงครับบ่เกินสามโมงเช้ามื้อนี้นะครับออกแท้แน่นอนนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นลูกตัวที่เท่าไหร่นะครับพี่น้องอาจจะเป็นตัวที่สาม หรือตัวที่สี่นะครับเพราะว่าซื้อมากก็มีลูกติดมานำลูกตัวเมียนะครับ ลูกก็คาดว่าจะผสมติดอยู่นะครับครั้งที่สองนะครับก็ก็รอลุ้นไปอีกนะครับถ้าติดกับเดือนกันยานะครับออกนะครับสำหรับลูกสาวนะครับลูกสาวโบทนี่นะครับ นมใหญ่คักเลย
เอาออกเด้อแม่นางน้อยธรณีก็ได้
เด้อนางน้อยธรณีออกง่ายๆออกง่ายๆออกง่ายๆสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง
เอิ้น อาจารย์เอิ้นเอิ้นโทษโทษเอิ้นใส่พยาบาลคณะ
เออ
แต่ว่าได้มานั่นก็เพิ่นรู้จักจังหวะนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายคลิปแป๊บเดียว
มันเป็นตะควายน้องเย็นน้องใหม่เย็นไปละเด้อตรงนั้นเปล่า นั่นได้ง้อออกลูกซุมื้อนี่เด่นเห็นแต่มันออกแม่ออก
บอกไปออกไปดัง ไล่เข้าไปแม่มันไป อ่าออกดีๆงามๆลูกเออออกดีๆงามๆออกดีๆงามๆลูก